พี่น้องสื่อมวลชนและก็ประชาชนที่รักทางบ้านนะครับ ก็เป็นโอกาสอันดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่างานวันเด็กแห่งชาติมาอยู่ในวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับ 7 มกราคมนะครับในนามของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ได้รับนโยบายจากท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรท่านรองประธานสภาผู้แทนราษฎร นะครับ แล้วก็ท่านผู้นำฝ่ายค้านแล้วก็สมาชิกนะครับ โดยเฉพาะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและคณะกรรมการครับ การจัดงานในครั้งนี้นะครับ อยู่บนพื้นฐานของคำขวัญวันเด็กของท่านประธานรัฐสภานะครับ มีวินัยจิตอาสาพัฒนาประชาธิปไตยครับ และเกี่ยวข้องกับความเป็นประชาธิปไตยของรัฐสภาซึ่งเป็นหน่วยงานของเรานะครับ ท่านประธานวันมูฮัมหมัดนอมัทานะครับ ท่านจะมาเป็นประธานเปิดนะครับ ประมาณ 8:45 จะมีการถ่ายทอดในพิธีเปิดครับ ท่านประชาชนพี่น้องแล้วก็น้องๆเยาวชนเด็กๆนะครับ สามารถเข้ามาร่วมงานได้ตั้งแต่ 8:30 นะครับก็จะสามารถเข้ามาร่วมงานนะครับ ที่อาคารเราปีนี้เราจัดที่ชั้นหนึ่งนะครับ ที่ชั้นหนึ่งท่านสามารถจะจอดรถที่ของศูนย์ของกรุงเทพมหานครนะครับ จอดรถแล้วก็เดินเข้ามา ระยะสั้นๆครับ เดินเข้ามา แล้วก็มีเวทีการแสดงต่างๆ มีกิจกรรมหลากหลายนะครับ ในวันนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมนิทรรศการทางรัฐธรรมนูญกิจกรรมรัฐสภาบิงโกนะครับ กิจกรรมสถานีรัฐสภาอวกาศ อันนี้จะเป็นภาพยนตร์สามมิตินะครับท่านใส่แว่นดูแล้วก็จะ มีสามารถจะเห็นภาพสามมิติ ในปีที่แล้วเป็นขบวนรถไฟแต่ปีนี้เป็นสถานีอวกาศนะครับ ท่านสามารถมาเยี่ยมชมบูธอันนี้ได้นะครับ แล้วก็กิจกรรม Smart Kid นะครับ เราก็จะมีสปอตประชาสัมพันธ์ในกิจกรรมต่างๆนะครับ ในส่วนของที่ระลึกนะครับ ก็สำคัญสำนักงานนะครับ ก็ได้จัดทำกระเป๋าครับตามที่ท่านผู้บริหารนะครับถือเป็นตัวอย่างจำนวน 10,000 ใบนะครับ มีสีแดงและสีน้ำเงินนะครับจำนวนละ 5,000 ใบ มีคำขวัญของท่านประธานนะครับ มีวินัยจิตอาสาพัฒนาประชาธิปไตยครับ เรียนรู้ร่วมกันในความเป็นประชาธิปไตย นอกจากนั้นก็ยังมีของขวัญนะครับ และของรางวัลจากท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ท่านรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่1และคนที่2ท่านผู้นำฝ่ายค้าน ท่านประธานคณะกรรมการคณะต่างๆนะครับ แล้วก็ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนอกจากนั้นก็ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานเอกชนนะครับ หน่วยงานของรัฐได้ให้ของที่ระลึกนะครับเราจะมีกิจกรรมการแสดงต่างๆนะครับ และที่ขาดไปเสียไม่ได้นะครับ ก็คือซุ้มอาหารครับ เรามีซุ้มอาหารบริการให้ท่านได้รับประทานแล้วก็ได้ดื่มฟรีนะครับทั้ง ก็จะไปสามารถจะมาร่วมนะครับ ก็คือท่านสามารถจะเรียนรู้ในกิจกรรมต่างๆ เป็นการเรียนรู้ ได้รับทั้งความรู้ได้รับทั้งความบันเทิงนะครับ แล้วก็มีอาหารที่จะเลี้ยงน้องๆเลี้ยงผู้ติดตาม นอกเหนืออื่นใดสิ่งสำคัญที่สุดในปีนี้นะครับปีที่แล้วเรา จะ คุ้นกับเป็นครั้งแรกที่เราเปิดให้เยี่ยมชมห้องประชุมของสภาผู้แทนราษฎรนะครับ โดย ในเยี่ยมชมนะครับก็มีท่าน น้องๆเยาวชนและ ท่านผู้ใหญ่นะครับก็ได้มีโอกาสเข้ามาเยี่ยมชมในห้องประชุมปีนี้ก็ยังมีเหมือนเดิมครับกิจกรรมนั้นนะครับท่านสามารถจะเยี่ยมชมห้องประชุมสภาผู้แทนราษฎรได้ครับมีการลงทะเบียนกับข้างหน้าในพื้นที่ข้างหน้าก็สามารถไปเยี่ยมชมได้ และที่สำคัญคือปีนี้เราเปิดพื้นที่กว้างกว่าปีที่แล้วนะครับเราจะคุ้นกับคำว่ารัฐสภาของประชาชนก็คือเราสามารถจะเยี่ยมชมเครื่องยอดได้นะครับก็มาสามารถเข้าร่วมได้ที่ชั้น 11 นะครับมีเยี่ยมชมเครื่องยอดเปิดให้เข้าไปถึงในห้องโถงรัฐพิธีเป็นพื้นที่ระยะหนึ่งก็มีการถ่ายภาพร่วมกันได้นะครับในส่วนนั้นนะครับก็เป็นกิจกรรมที่นอกเหนือกว่าปีที่แล้วนะครับก็คือการให้ความสำคัญกับเยาวชนและเด็กแล้วก็ผู้ปกครองได้เข้ามาร่วมสัมผัสบรรยากาศความเป็นประชาธิปไตยในระบบรัฐสภาครับขอเชิญนะครับสาหรือว่าผู้ปกครองนะครับเข้ามาเยี่ยมชมเป็นโอกาสอันดีนะครับปีละครั้งที่ท่านจะได้เยี่ยมชมเมื่อรัฐธรรมนูญครั้งที่แล้วว่ารัฐธรรมนูญเราเปิดให้เยี่ยมชมเครื่องยอดไปแล้วนะครับแต่ ในวันเด็กเนี่ยเราเปิดทั้งเครื่องยอดและก็ห้องประชุมสภาผู้แทนราษฎรครับขอเรียนเชิญนะครับด้วยความยินดีครับเรารอต้อนรับทุกท่านอยู่ครับขอบคุณครับ